ขวาไปสระบุรีไปอำเภอพระบาทนะครับ บ้านโคกลำพาน โอ้โหแถวนี้ถนนสุดยอด ก่อนทางแคบๆทาง ผิวทางก็โอ้โดนรถ10 ล้อเหยียบ ขับลำบากอย่างนี้สุดยอดเลยครับ แถวนี้ก็มีร้านอาหารมาเยอะนะครับพวกร้านทะเลเผาร้านอะไรทั่วไปร้านอาหารนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเกิดชุมชนได้อีกเยอะครับ นี่ครับก็มาจบเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับสำหรับ ทางรถไฟยกระดับ เนี่ยครับ จากเส้นปกติที่นี้ก็โค้งตรงนี้ครับเข้ามา นี่ก็สะพานข้ามทางรถไฟเมื่อก่อน แคบๆนะครับสวนเลนตอนนี้ทำ สุดยอดเลยมากเลยครับ นี่นะครับลพบุรี ดูแล้วโอ้สะดวกสบายขึ้นเยอะครับไม่ต้องไปติดขัดในเมือง สำหรับ สะพานรถไฟ รางคู่ของลพบุรีจบเพียงแค่นี้ครับผม